สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ บูมซ่า บูม บูม เออ บูม บูม บูมซ่า เกมม็อบ ตำเนียงอื่นละ แน่ นะฮะ ก็ รีวิว บิวห้าเลยนะฮะ บิวสี่บักโคตรเยอะเลย บักเยอะไม่รีวิว นะฮะ อ่า มาเกิดบนนี้ได้ไง นะฮะ มันก็ นี่แบบนี้ผมก็ทำเล่นๆนะ ทำเล่นๆอ๋อบ้านสวย อ่า เรื่องของบ้านนะฮะ ก็มีของเพิ่มเข้ามา เป็นสมุดนั่นเอง นั่นเอง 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สมุดอะไร สมุดอะไรไม่รู้ จะ จับเรียง เลย เวลาลอยนี่ ปึ๊บอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็เวลาพุ่งพุ่งโคตรเร็วเร็ว ชวดชวดจวดยังกว่าจะหลวดเนี่ย อ่า แล้วก็ ต่อไป มาในโหมด Survival อะไรไม่รู้ ลิ้นพัน เอาขอเป็น เอาแบบพี่ไดกี้แล้วกันนะฮะ เพราะว่ามันเป็น เอ่อ มี มัน ของ ของเยอะอะ อะไรประมาณนี้นะ ก็ เอา มา แล้วก็เป็นบั๊กอีกบั๊กหนึ่งนะ ดูตรง ตรงปุ่มเดิน เดินเนี่ย มันจะมีไอ้อะไรไม่รู้ เอ่อ ไอ้ตัวเล็งนะครับ เขาเปลี่ยน เอ่อ การสัมผัสแป๊บนึง นี่ไม่ใช่ ปิด ปิด เปิด โอเค ชัวร์ กิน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 ก่อน <coughs> นะฮะ ผมก็ได้มาทำไอ้นี่ เพิ่มของวิรากี้นะ ก็มีโกเลม โกเลม กะว่าจะทำฟาร์ม ไม่รู้ทำเป็นเปล่า นะฮะ ก็เดี๋ยว หาอี ไหนดี เดี๋ยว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  โอเค เดี๋ยวเดิน สักครู่นะ ไปที่ ไปที่ เอ่อ ที่ไหนสักแห่ง นะฮะ สักครู่สักครู่ ไปที่ โอเคฮะ สักครู่สักครู่สักครู่ อุ้ยทางขาด เวนเวน จุบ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงลงดิ อ้าวกำ โอ้ ใหญ่นั่นน่ะ สวยเลยโอ้โหตกตก เฮ้ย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 ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ก็ได้ ซอมบี้นี่ก็ได้ นี่ฮะตีซอมบี้ไม่ได้ ในโหมด Survival เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายไม่เอา Survival เนี่ยตีซอมบี้ไม่ได้ ตีซอมบี้ไม่ได้ ตีซอมบี้ไม่ได้ วิ่ง วิ่งเลย ผมนี่ขึ้นเลย ผมนี่ขึ้นเลย ขึ้นขึ้น กลับบ้านโอเคแล้วก็ ไป ดูอีกบั๊กหนึ่งนะฮะ โอ้โห เดี๋ยววิ่งดิเออ ก็ Nether ของพี่ดักกี้ทำไมมันเป็นแบบ หมุนดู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 อย่างนี้วะ นะฮะช่างมัน แล้วก็ลงไป เดี๋ยวเดี๋ยวทำทำขวด ขวดน้ำ นะ ช่วยอ้าวไม่ใช่ นันทราย จึ๊บจึ๊บสองสามก็พอสามสาม ช่วย โอเค แล้วก็ หาไอ้ที่มัน นี่หนึ่งอันนี้หนึ่ง ก็ นี่ก็ ช่วยจวบจวบจวบ นะฮะ ชุบ นี้เลย มับ มับมับ จวบ รอสักครู่นะฮะ ก็ได้ไปพบ เอ่ออะไรอะ อย่างเงี้ย เรียก ไป เราขึ้นไปดูได้ มันสงสัยคนจะ โอเคเย่เย่ เสร็จแล้วอันนี้เข้าไม่ได้ เนี่ยอย่างเงี้ย ดูนะครับ ปุ๊บปุ๊บ บัก บักโคตรเลยล่ะ อันนี้ กล่อง อ๋อ ลืมลืมลืม นะครับ ก็ไม่มีเลย ก็ มารีวิวให้ดู นะฮะ บิวสี่ไม่แจก นะฮะ ไม่แจกเลย ก็คนรู้ๆก็รู้ๆกันไป นะฮะ โอเค บ๊ายบาย อย่าลืม subscribe ไลค์ แชร์ โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย จะบ๊ายบายอะไรนะ ครับ บ๊ายบาย
You could be my new thing.